นี่แหละจ้ะพี่น้อง พักผ่อนหย่อนใจเสร็จ ค่ำๆ นางก็ลงมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของนางคือเก่าคือเดิมนะคะ เจ๊ล้านค่ะ
สบายดี มาอีกแล้วบ้า
ก็มานั่นแหละ ก็ยังไม่กลับ
ผัวบ่เฮ้ย ฮอดผัวแถวนี้บ่
ผัวแถวใด งามบ่คะพี่น้องคะ ผักเจ๊ล้านค่ะ ค่ำๆ เพิ่นก็ลงสิลงมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเพิ่นนั่นนี่แหละ พักผ่อนหย่อนใจเสร็จ งามนะคะพี่น้อง อันนี้กำลังจะลงใช่ไหม
แม่น
เพิ่นสิลงหัวหอมอีกพี่น้อง แปลงผักของเธอนี่สิเลิศเลิศเปิดเซอนะคะ เฮ็ดคูกั้นไว้อีกนะคะ ย่านน้ำมันออกบ่ ฮือย่านฝุ่นมันเหี่ย
เดี๋ยวฝนตกทะเล เดี๋ยวคันแทมสิขาด
โอ้
ลองเฮ็ด
เพราะว่าหน้าฝนแล้วนางสิเฮ็ดแบบนี้นางว่า มีท่อระบายด้วยค่ะ นางทำท่อระบายด้วย เลิศบ่คะพี่น้อง ป้าด นางใส่สุนานเลยนะ
ว่าเขาเฮ็ดเป็นทะเลน้อย
ค่ะ เดี๋ยวฉันกลับมาหาเธอใหม่ ไปหาลุงอ้วนก่อน ได้ ลุงอ้วนก็ไม่ได้ยอมแพ้ได้พี่น้อง อันนี้คืออะไร <laughs> มุ้งแกบไว้ ลมพัดไปบ่นี่นะ
ลมพัดไป
โอ้ย ไปแต่อีตน ลมก็ได้เนาะ แฮงก็มาพัดไปอีก ลมหัวกุดมาหอบสังกะสีลุงอ้วนไปเบิด เต็งผักเลยบ่นี่ อันนี้เป็นผักลุงอ้วนพี่น้อง แต่อยู่สวนเดียวกันนี่ล่ะ ผักลุงอ้วนมีผักสลัดพร้อม ผักสลัดอ่อนอวยต่วยอยู่เลยพี่น้องเอ๋ย ค่ำๆ อะไรสิบงบ่ลุงอ้วนนี่คือทางใด โอ้ มีแต่ถอนขายเลยค่ะ สลัดค่ะ สลัดค่ะ สดๆ จากสวนค่ะ
ค่ะ
มาอุดหนุนลุงอ้วนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแน่นี่
ผู้ใดมีงานเลี้ยงงานดองแล้วก็งานขึ้นเฮือนใหม่ใส่ยาดีก็มาเอาผักนำพ่อใหญ่อ้วนได้เด้อ
คือสิบ่มีงานติลุงอ้วน โควิด
สงสารคนเฒ่าคนแก่ได้ให้
มาอุดหนุนแน่เนาะ
จ้า
มาอุดหนุนผักเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้เพิ่นก็ลงละ นี่ก็เพิ่นก็ลงผัก เพิ่นก็มีต้นหอมแล้วก็ผักสลัดลุงอ้วนให้เพิ่นลง ทางนี้เพิ่นก็ลงใหม่แล้ว ค่ำมาก็สองตายายเพิ่นก็สิมาประจำการอยู่สวนเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย คันขึ้นมาหาเพิ่นก็สิมาพ้อเพิ่นอยู่สวนพี้แหละ สวนใหญ่ ตอนเช้าตอนค่ำเพิ่นก็สิอยู่สวนพี้ล่ะเป็นหลัก
เออ หากินเลี้ยงปาก
แม่น เลี้ยงท้อง เพิ่นก็ทำเป็นอาชีพของเพิ่น เพิ่นยังมีเป็นอาชีพของเพิ่นอยู่ได้อพี่น้องเอ้ย ปลูกผักได้เสยได้ ลุงอ้วนนี่เก่งเท่าใด อายุ 70 ปีแล้ว แต่เพิ่นยังปึงปังปึงปัง เพิ่นได้ยาดีมาแต่ทางใดน้อ บอกสูตรแหน่ติลุงอ้วน ได้ยาดีมาแต่ทางใดคือแข็งแรงแท้ บอกลูกบอกหลานแน่ <laughs> เจ้ศรีนี่นั่งจ่มเจ็บเส้นอยู่ เต้นหลายบ่บุคือใด
ไปสิแหล้ว ลูกก็บ่มีเมีย เมียก็บ่มีลูก
โอ้ เนาะ เฮ็ดเลี้ยงตัวเองเนาะ
เฮ็ดเลี้ยงตัวเอง
สู้ไป สู้ไป
ไปสนใจพ่อใหญ่อ้วนแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เจ้ศรีได้เด้อ
โดย
เด้อ
คันฮักเจ้ศรีก็ฮักลุงอ้วนนำ แล้วก็คันฮักลุงอ้วนก็ฮักเจ้ศรีเจ้ล้านพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้ามีคนใจบุญอย่ามาอุดหนุนผักพ่อใหญ่อ้วนกา
จ้ะ แดดอยู่เด้อนี่พี่น้อง แดด แดด เพิ่นก็สิลงมาลด แล้วก็เจ้ล้านเพิ่นก็สิลงต้นหอมต่ออีก หัวหอมต่ออีก มา เราก็จะมานั่งให้กำลังใจเจ๊ล้านเหมือนเดิมพี่น้อง มาเป็นกำลังใจให้เพิ่นคือเก่าคือเดิมนี่ล่ะ เพิ่นมาลงหัวหอม ก็บ่กล้าซอยเพิ่นค่ะ
ยังผักบ่งาม
<laughs> ย่านผักตายค่ะ ย่านเล็บมือหักค่ะ <laughs> แม่เอ๋ย ลูกเฮ็ดเวียกบ่ได้ ลูกย่านเล็บมือหัก จังว่า เจ๊ล้านเพิ่นเฮ็ดไปพี่น้อง ว่าเพิ่นสิมีเรื่องเล่าให้ฟังอยู่บ่มื้อนี้
เรื่องหยังเฮ้ย
สมัยเป็นสาว
เรื่องเล่า โอ๊ย ทอดก็ได้ค่ะ สิให้เล่าเด้อ
<laughs>
อยากเล่า อยากเล่า
เพิ่นอยากเล่า เพิ่นคันปาก เพิ่นอยากมาเล่า สมัยแต่คราวเพิ่นเป็นสาว เพิ่นไปทำงานกรุงเทพฯ เป็นจังใด เล่าสู่พี่สู่น้องฟังเบิ่งดู เป็นจังใดมาจังใด ก็สิได้มาเป็นเจ๊ล้านหวานใจ ได้อยู่บ้าน
สมัยตะกี้บ่ เข้ากรุงเทพฯแรกๆก็เป็นเด็กปั๊มก่อนนะพี่น้องเอ้ย เป็นเด็กปั๊ม
ได้แรกๆเลยบ่
เออ แรกๆก็เป็นเด็กปั๊มน้ำมัน
บ่ นึกว่าปั๊มผู้ชาย
บ่ มีแต่เขาปั๊ม ก็เป็นเด็กปั๊มอยู่นครปฐม เงินเดือน 1,500
เงินเดือน 1,500 ทำดีขยันก็ได้ 1,500
แม่น เดินไปเดินมาก็ได้ 5,000
จ้ะ
ไปและก็ออกมานี่กะอยู่โรงงานหยิบหมวก จ้ะ คันพี่น้องที่เคยอยู่นำกันตะกี้กะทักทายสบายดีมาเด้อ คันเคยเห็น คันจื่อนะ จำตากันได้ก็ได้
อยู่บางบอนนะคะ นางอยู่บางบอน
อยู่บางบอนซอยหนองใหญ่พี่น้องเอ้ย หยิบหมวกหั่น ออกจากหนองใหญ่ก็ไปอยู่อันกำนันแม่นอีกได้บัดนี้
ซอยกำนันแม่น
มองสำใหญ่กบนึกว่า
ยังกดใหญ่เบ้า
อยู่กำนันแม่นแล้วก็ปีหนึ่ง มันก็ไปอยู่ดีเคได้ ไปอยู่บ้านดีเคได้บัดนี้ได้ เออ
ไปเลยๆ เถอะกว่า
อยู่ดนจ้าบัดนี้หัน 4 ปีอยู่หั่น
บ่ ถึงว่าอยู่บ่ได้เป็นภายใน เที่ยวย้ายแต่งาน
สิได้
หรือว่าแล่นนำผู้ชายหลายกว่าเบ้า
บ่ สถานการณ์มันพาไป แล้วก็มาอยู่อันซอยหนองใหญ่อะ เอาไปเลยเด้ หมู่บ้านดีเคน่ะ 4 ปี ยิบยีนอยู่นั่นน่ะ
นั่งอยู่โรงยีนพี่น้อง
เออ หมู่หลายนะตะเกียนหมู่ร้อยเอ็ด และการสุรินทร์ มุกดาหาร
ค่ะ
จักตายจักหยังปานนี้บ่ได้เห็นข่าว เห็นข่าวเฟซบุ๊กก็บ่ได้เห็น
ก็สิย่างติ แต่ย่างร้านก็ยังบ่ทันได้ตาย
เอ้ย ยังแต่นางร้านผู้เดียวบ่ได้
แต่นางร้านก็ยังบ่ได้ตาย เขาเจ้าก็สิย่างติ
นางแอลมุกดาหารแล้วก็คันเห็นแล้วก็เชิญแชทมาหานางแอลนะมุกดาหารหั่นเด้อ
นางแอลคันยังมีชีวิตอยู่บ่
คันยังมีชีวิตอยู่นางแอล เออ เมทาบัตหั่น
เจแอล อะปาด เจแอล เมทาบัต
เมทาบัตหั่น
ว่าแม่นบัตรสละงองไปนำโพแล้วบ่
จื้อแล้วไป ไปเทื่อหนึ่งแล้วในบ้านอันนางแอลน่ะ
จ้ะ
ใกล้อันติดกับเฮือนไอ้มนต์สิทธิ์คำซอยเด้อพี่น้องเด้อ คันเพิ่นฮู้จักเพิ่นให้เพิ่นแสนห้านี่เด้อ ให้เพิ่นแอดมาเป็นหมู่นี่เด้อ เฟซบุ๊กเพิ่นนั่นเด้อ บ้านไอ้มนต์สิทธิ์คำซอยให้แล้วนางแอลหั่น
ปฏิโต
อยู่นำกัน 3-4 ปีไปโรงงานยีนเลย
โอ้ย เบิ่งแน่นะ
ยังอีแล เลขยังอีแล
ซื้อ 23 ออก 22 โอ้ย นู่นเนี่ยนะคนน่ะลืม
ซื้อเลขลิงออก
โอ้ เหลือมกเหลือใจ อ่ะ ต่อ ต่อ
แล้วก็ทางเจอุกับนันแม่นเด้เนาะ เจอุปลาเสียนเนาะ เป็นไงเนาะ สบายดีอยู่บ่ ถามข่าวไปเบิดแล้วเดี๋ยวนี้
ค่ะ นางคิดฮอดเพื่อนเก่า
บ่ได้เพื่อนเขาแต่พี่สาว
อ๋อ
พี่สาวฉันนะจ๊ะ
นางฮุบในเด้อภาคใต้ของเธอ
บ่ ฉันใส่กางเกงสองสามโตพุ่นจ้า
<laughs> นางสิมาในสุดผ้าสโลงพี่น้อง
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
แล้วไปอยู่โรงยีนเป็นเอาได้ปะนี่
อยู่โรงยีนนั่นบอก 3-4 ปีมุกดาหารนี่ เออ นางแอลนางจุ้มแล้ว หมู่บ้าน จากบ้านอีหยัง บ้านไอ้มนต์สิทธิ์คำซอยหั้นนะ จากบ้านอีหยังก็
ไม่รู้สิ
เฮือนติดกันแล้วก็ไอ้มนต์สิทธิ์หั่น ก็เข้าไปเทื่อนึงสิมาบ้านนี่ละ ก็ไปแว่เฮือนเขาหั่นละ เฮือนเขาเจ้าหั่น ก็เลยเพิ่นซี้บอกเห็นเด้ เฮือนนั้น ง่ายมนต์สิทธิ์คำซอย
แล้วไปอยู่อันโรงยีนแล้วได้ลูกได้โพบ่เจ้าน่ะ เป็นเอาได้ เอาได้
โอ้ย ไปมักเขาพี่น้องเอ้ย
<laughs> นางกระเทย มักเขาข้างเดียว
บ่แล้ว
ต่างคนต่างมักกัน
ต่างคนต่างมักบ่จังแหละ คือว่าเขาก็
หรือว่านางกระเทยมโนไปเองบ่จัก
ส่วนหลายก็นางกระเทยอยากมโนไปเองเลย ส่วนหลายหั่น เขาบ่ได้มักนางดอก นางอยากมโน
ผู้ชาย ผู้ชายทางใด
โอ้ย
บ้านเฮาบ่
ฉันชอบคนไทยค่ะ
ป๊าด มัก
เพราะว่า
ชอบชายไทยค่ะ
คนไทยใจดีค่ะ
แม่นแต่บ่ แต่เขาอยากให้นะเขาก็เตะเอาวะนี่
ไม่นะจ๊ะ หูซื้อที่ต่างๆ ฉันปบก่อน เรื่องนั้นจะให้มันมาเตะง่ายๆ เราเป็นกระเทยเราก็มีศักดิ์ศรีนะเจ๊
ใช่ หากันหูซออยู่แต่หูซออยู่ให้เขาถามกินนะว่าอะไร
เออ ไปเลยไปเลย ตอนนั้นนางก็เซ็กซี่ได้ น้ำหนักใน 63 กิโลตอนนั้นฮะ
ได้พี่น้อง แต่เขาเป็นสาว
พุงนี่บ่มีเลยนะ น้ำหนัก 63 กิโลแบบมีแต่ด่าง ด่างนี่สิแงนๆ ด่างนี่แงนมาแต่เกิด ด่างนี่
บ่ได้เสริมเติมแต่งพี่น้อง
บ่จ้า
ของแท้
ธรรมชาติของแท้เลยจ้า
ดากเป็นดาก
ไปทางนั้นเขาก็สอนแต่ดาก
เออ
แล้วไปพอว่าเตะตะกร้อบัดนี้หั่น แต่กาตอนถึงกันไป 800 ติดธงนี่ถึงไป 800 นี่ คือติดธงไปห้าว่ามีผู้บ่าวอยากกินน้ำกินในนี่
ย่างกายรถนะเนาะ ทำท่าย่างกาย
ทำท่าย่างกายก็คิดว่า โอ้ย เขาสิเอิ้นใส่บ่นะ เขาสิเอิ้นใส่บ่ จะให้เขาเอิ้นใส่พอตาย เออ ผู้บ่าวลงคัด
เออ
แท้จริงนั้น พวกนางเนี่ยเป็นแผนกหยิบ
ค่ะ
หยิบส่งยีนนะ แต่ว่าพวกคนอื่นนั้นเป็นแผนกคัด
ค่ะ พี่น้อง อยากให้ผู้ชายถามกินเรื่องของเรื่อง
แต่การฮู้จักกันพอดาวๆ แล้วเขาเตะตะกร้อแล้วก็พากันย่างผ่านไป นางกระเทยสามโตเด้
นางกระเทยนะกระเทยสามโต
ก็ติดผู้เลิศๆ สวยๆ นะจ๊ะ
ค่ะ
มีแต่ผู้ซื่นผู้สมเด้อ ไปแล้วก็ โอ้ย เขาสิเอิ้นใส่บ่น้อ หูนี่ก็ซ้อเลยนี่จากฟังนี่ สิซื้อน้ำเป๊ปซี่ให้เขากินซะ
ได้พี่น้อง ได้ ได้ ได้
ซื้อเอ็มร้อยให้เขากิน โอ้ย ย่างผ่านเขาสิเอิ้นใส่บ่น้อ
สต็อป บ่พาข่อยเว้าเบิดเปลือก เอาไว้เว้ามื้อใหม่เนี่ยพี่น้อง
เว้านี่มันคัน คันได้เว้าได้เว้าเลยได้
พอแล้ว พอแล้ว
สิเว้าตัวใดอีกบัดนี้ฮะ
เจ้ศรีอยากขัดจังหวะล่ะพี่น้อง
สิเว้าตัวใดบัดนี้
อยากได้ขัดจังหวะเจ้ล้านไว้ซะก่อน คันผู้ใดอยากฮู้ก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้อง อยากฮู้เรื่องของเจ้ล้านอีกบ่ กักไว้ซะก่อน คันอยากฮู้แล้วก็คอมเมนต์เข้ามา มื้อหน้าเพิ่นสิมาเล่าต่อพี่น้อง
มาอยู่กรุงเทพฯได้ ผ่านมาเลยได้นี่
ว่าเกิดอิหยังขึ้นกับนางแน่ แต่สมัยอยู่กรุงเทพฯน่ะ นางผ่านผู้ชายมาจักคนอิหยังประมาณนี้
อันถึงตำรวจไล่ล่าบ่ครับ
ปบตำรวจ ปบตำรวจ เพราะนาง
เล่าสู่ฟัง
นางเป็นคนเถื่อนเนาะ นางเป็นคนเถื่อนบ่สมัยตะกี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าคลิปนี้ก็สิยาวไปละพี่น้องเอ๋ย สิได้โจะไว้ส่ำนี้ซะก่อน เอาไว้ติดตามต่อไปตอนคลิปหน้านะพี่น้อง ว่าเจ้ล้านเพิ่นสิมาเล่าต่อนะ มีเรื่องอีหยังอีกแน่ เจ้ศรีขอกักไว้ซะก่อน เพราะว่ามันค่ำแล้ว <laughs> ให้เพิ่นปลูกผักไปซะ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี